ผู้ชายจะมาเหมือนกันคือถ้าเกิดว่าชอบผู้หญิง
อือฮึ
ปากหวานมาก่อนเลย
เอาฟังให้ดีนะครับฟังให้ดี
เอาผู้หญิงฟัง
ถ้าชอบ
อ้าวจริงๆพอกลางๆไปเราเริ่มแบบว่าอุ๊ยเราไม่อยากจะเฟกหรือเมคอะไรแล้วอะไรเงี้ยเราก็เริ่มเป็นตัวเรามากขึ้นก็คือเอาอกเอาใจน้อยลงเพราะว่าต้องเอาอกเอาใจฉันบ้างสิ
ปากหวาน ก็เป็นตัวของตัวเรามากขึ้น ช่วงมุมมองแห่งรัก กลับเข้าสู่รายการชูรักชูรสนะครับช่วงนี้ช่วงมุมมองแห่งรักเป็นมุมมองแห่งรักของนักแสดงคนหนึ่งนะครับซึ่งนักแสดงนี้มีความรักเมื่อไหร่ต้องตกเป็นเป้าสนใจของเพื่อนๆสื่อมวลชนนักข่าวหนังสือพิมพ์ทั้งนั้นเลยนะคุณหมอนะจริงไหม
ค่ะก็เป็นธรรมดานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแขกรับเชิญวันนี้ของเราเป็นสาวสวยรวยเสน่ห์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง
แหม อย่าว่าแต่นักข่าวเลยค่ะแม้แต่คุณฮาร์ทยังสดใสรื่นเริงบันเทิงใจเป็นพิเศษนะคะวันนี้
ครับ อาจจะ สังเกตไหมครับวันนี้เลือดฝาดสูบฉีดผิดปกติแหมธรรมดาครับคุณหมอต้อนะฮะซึ่งนักแสดงสาวคนนี้นะครับพิเศษอย่างหนึ่งคือเธอเป็นคนเปิดเผยทั้งในเรื่องของแฟนและในเรื่องของทัศนะของเธอที่มีต่อความรักขอเชิญพบกับน้องวรรณษาทองวิเศษครับสวัสดีครับน้อง
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สาครับ
สวัสดี
ค่ะ
น้องสา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สบายดี
สบายดีค่ะ
น้องสารู้สึกไงครับเวลา น้องสาถูกมองว่าเป็น นักแสดงสาวสวยเซ็กซี่ แฟนเยอะอะไรทำนองเนี้ยแฟนเยอะทั้งแฟน
ละครและก็
ละครแล้วก็แฟนข้างกายอะไรอย่างเงี้ย
เอาอันแรกก่อนแล้วกัน
เยอะ เอาแรกก่อน
เอาแรกก่อนก็
สวยเซ็กซี่เอารู้สึกยังไง
ส่วนเซ็กซี่นี่ก็มาตอนแรกเลยได้ฉายามาตอนแรกเลยก็ตกใจค่ะเพราะว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอะไรเงี้ยเป็นคนสบายๆค่ะอย่าดูตอนนี้นะคะคือเมื่อก่อน
โอ้ตอนนี้ทั้งเมื่อก่อนก็นึกออกตอนนี้ก็ยังเซ็กซี่อยู่ทำไมเหรอครับแปลกนะผู้หญิงสวยเนี่ยคนอื่นมองสวยสวยเซ็กซี่แต่ตัวเองกลับมองตัวเองว่า
กระโดกกระแดะค่ะ
ก็อย่างนั้นอย่างนั้นธรรมดาเพราะอะไรครับเพ
ธรรมดาค่ะ
ราะเราอยู่กับร่างนี้มาตั้งแต่อ้อนแต่ออกแล้วก็เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้คิดว่า
นี่แหละคือ
ตัวเองต้องแบบสวยหรือว่าอะไรกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือปกติ
ครับ
ในมุมที่ผ่านมาส่วนใหญ่เวลาเขาสะท้อนเวลาพูดถึงความเซ็กซี่เขาจากประเด็นตรงไหนคะเท่าที่น้องสาทราบว่าเนี่ยเป็นจุดที่มีในตัวเราเองแล้วคนมักไปสื่อออกมาว่าเป็นความเซ็กซี่
จริงๆแล้วนะคะตอนแรกเลยไม่มีใครตั้งให้ <laughs> เพราะว่าเป็นคนแบบห้าวๆสบายๆอะไรอย่าง
อืม
อ๋อเหรอฮะ
เงี้ยค่ะแต่ว่าคงจะมาเจอเรื่องหนังเรื่องสุริโยไทย
อ่า
ค่ะ ฉากประจำมาค่ะ
ใช่ใช่เรื่องสุริโยไทย
<laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าอุ้ยกล้ามาขนาดนี้ก็ต้องฉายานี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วตัวจริงๆแล้วไม่ใช่เลยแล้วการแต่งตัวก็เป็นเสื้อยืดเกงยีนธรรมดาถ้าเป็นปกตินะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยู่แถวบ้านนี่อาจจะขาสั้นด้วยซ้ำไป
โอ้โหยิ่งเซ็กซี่เข้าไปใหญ่
ไม่ใช่
<laughs> เข้าใจ
ก็คือสบาย
คือเป็นคนสบายๆ
ค่ะ
ๆค่ะ
ไม่ได้มีพิธีรีตรองอะไรมาก
ทีนี้มาประเด็นเรื่
นี่แหละที่
องฮอตที่ระยะนี้
เรื่องฮอต
ค่ะ
หลายๆคน อาจจะมีข่าวหรือมีเรื่องที่ออกมาในเรื่องของการมีชายหนุ่มมาติดพันนะคะค่อนข้างหลายคนและหลายท่านตัวน้องสาเองรู้สึกไงคะเวลาข่าวสื่อออกมาในลักษณะว่าเราอาจจะเป็นต้องใช้คำว่ารวยเสน่ห์เนาะเพราะ
ค่ะ
รวยเสน่ห์
ว่ามี คนสนใจโดยเฉพาะเพศตรงข้ามเข้ามา
ที่บอกหลายคนและหลายท่านนี้หลายครั้งถูกไหมไม่ใช่ทีเดียวกันนะใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะอันนี้ขอยืนยันค่ะ
มาทีละ
อ่าฮะ
มา
นี่ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
ไม่ ได้มาเป็นล็อตค่ะมาทีเดียว <laughs> ก็คือว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่คุยมั้งคะ คุยกับทุกคนแล้วก็
เป็นคนที่มีไมตรีจิตพูดง่าย
ค่ะก็คือใครมาดีด้วยใครมาพูดดีด้วยแล้วก็คือเราก็
ดีตอบ
ดีตอบเราก็ไม่ได้ไปร้ายกับเขาอะไรเงี้ยหรือว่าไปปิดกั้นตัวเองขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าอุ้ยเดี๋ยวคนนี้ก็มาคุยกับเราเดี๋ยวคนนู้นก็มาคุยกับเราก็เลยกลายเป็นว่าเราเป็นคนที่
มีแฟนเยอะ
มี
มีแฟนเยอะ
อ๋อนะคนเราเอาไปปรุงแต่งกันต่อได้แค่คุยกันเนี่ยก็หาว่าเป็นแฟนกันไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ในความเป็นจริงก็คือเป็นแฟนจริงๆใช่ไหมจ๊ะ
ก็บางคน <laughs> บางคนค่ะ
บางคนนะ ด้วยความเป็นคนเปิดเผยตั้งแต่เริ่มเข้าวงการมานี่ถามตรงๆเลยน้องสานะมี
ค่ะ
ค่ะ
แฟนกี่คนละคะ โอ้โหอย่างนั้นเลยเดี๋ยวถอดรองเท้านะ
ไม่ใช่
ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ใช่ค่ะก็ท่านมีจริงมีจริงๆแล้วก็น่าจะสักสี่ห้าคน
4 คนก็ไม่เยอะนะ
ที่ดูจริงจังแล้วก็
สี่คนนี่ไม่เยอะถ้าเทียบกับนีโน่นะไม่เยอะนะ โอ้พลาดทิ้ง
แหมคุณ
ไปพี่โน่เลย พี่โน่ขอโทษด้วยนะคะ
ก็ทั้งหมด4คนนี้ก็คือเป็นคนในวงการเดียวกันถูกไหมฮะ
ก็คนในวงการเดียวกันแล้วก็นอกวงการด้วย
อ๋อนอกวงการด้วย
ค่ะ
ก็เป็นเพื่อนน่ะนะวัยรุ่นน่ะวัยหนุ่มวัยสาวมีเพื่อนนี่มันเรื่องธรรมดา
จริงว่าถ้าโดยวัยขนาดนี้ค่ะ
ก็คือการที่มาคบกันนะคะก็
จ้ะ
ค่ะ
คือเป็นการดูใจกันเฉยๆไม่ได้ว่าตกลงปรงใจแล้วก็ต้องรับผิดชอบทางชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ใช่อย่างนั้นก็คือถ้าเกิดว่าเข้ากันไม่ได้ก็คือก็ต้องแยกกันไปเพื่อหาสิ่งที่ดีกว่า
ใช่ แน่นอน แน่นอนแน่นอนคราวนี้ มีเขาเรียกว่ามีเนี่ยมีเพื่อนชาย 4-5 คนขนาดนี้ศึกษาผู้ชาย เขาเรียกอะไรนะลึกซึ้งมากน้อยแค่ไหน
เข้าใจเพราะว่าอาจจะเห็นเขาเรียกอาจจะได้เป็น
เข้าใจเขานี่จริง
character ที่อาจจะเหมือนกันในผู้ชายและต่างกันอาจจะมีบางอย่างที่รู้สึกเนี่ยเป็น
นิสัยลักษณะความ
ลักษณะที่พบในผู้ชาย
เอาอกเอาใจ
เหมือนพี่ฮาร์ทเนี่ย
หรือบางที ทำไมล่ะจ๊ะเหมือนพี่ยังไงล่ะคะในอธิบายให้ฟังหน่อย
หนึ่งเนี่ยผู้ชายจะมาเหมือนกันคือถ้าเกิดว่าชอบผู้หญิง
อือฮึ
ปากหวานมาก่อนเลย
ฟังให้ดีนะครับฟังให้ดี
เอาผู้หญิงฟัง
ถ้าชอบ
อ้าวจริงๆ
ปากหวานเหรอ
ปากหวาน
ผู้หญิงก็เป็นค่ะก็เวลาที่จะให้ใครชอบกันหรือว่าเราจะชอบเขาหรือเขาจะชอบเราเนี่ยเราต้องสร้างความประทับใจใช่ไหมคะ
นี่
first impression ตรงนี้
ความเขาเรียกความ nice จะมี
ใช่
พิเศษเลย
พิเศษเลย
จะล้นหลั่งออกมาเลย
ใช่แล้วก็พยายามดูว่าเขาชอบอะไร ฝ่ายตรงข้ามมาชอบอะไรพอเขารู้ว่าเขาชอบอันนั้นทำใหญ่เลยเหมือนเขาเรียกทำคะแนนนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ทำคะแนนใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วผู้ชายก็จะมาคล้ายๆกัน
ครับ
ก็คือปากหวานแล้วก็เอาอกเอาใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถามเราเป็นยังไงบ้างคะหนาวไหมคะร้อนไหมครับอะไรอย่างนี้
ถามเราเป็นห่วงเป็นใย ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้หมายถึงตอนขึ้นต้น
ใช่ขึ้นต้นแต่ว่า
ใช่ไหมคะพอไปสักกลางๆแล้วจะเริ่มเป็นไงคะ
กลางกับ
อ่านฟังนี่น่าสนใจนะนี่จากมุมมองของ
อันนี้ไม่ใช่ผู้ชายอย่างเดียวค่ะผู้หญิงก็เป็นอย่างตัวสาวสาวก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เหรอคะอ๋อ
พอกลางๆไปเราเริ่มแบบว่าอุ๊ยเราไม่อยากจะเฟกหรือเมคอะไรแล้วอะไรเงี้ยเรา
อือฮึ
ก็เป็นตัวของตัวเรามากขึ้น
ก็เริ่มเป็นตัวเรามากขึ้นก็คือเอาอกเอาใจน้อยลงเพราะว่าต้องเอาอกเอาใจฉันบ้างสิ
เออ
เพราะ พอเสร็จแล้วความปากหวานก็เริ่มจะลดน้อยลงเพราะว่าโอ๊ยพูดอะไรไปเอียนจังเลย
จากที่เคยคะขาครับครับอะไรนี่ก็คือชักห้วนๆบ้างละ
ก็คือมันก็จะมีความเป็นเพื่อนเข้ามาเยอะกว่าเดิม
เป็นกันเองมากขึ้น
เป็นกันเองใช่ค่ะใช่ก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างลดน้อยถอยลงมาหมด
ผู้ชายในอุดมคติเผื่อ คุณฮาร์ทพอจะเข้าสเปคบ้างหรือเปล่า
ประเภทสไตล์พี่แบบเตี้ยล่ำปล้ำง่าย ต้องถามนะน้องสาสไตล์ไหน
องศาเนี่ยค่ะคงจะเป็นชอบคนคุยสนุก
คุยสนุก นี่ติ๊กละนี่ผ่าน
เพราะว่าเวลาที่เรากลับมาจากทำงานหรือว่าจะไปไหนก็แล้วแต่เขาจะให้ความสุขเราได้เสมอ
นี่
นี่นะคะว่าเขาคุยสนุก
อันที่สองคือสติปัญญาอารมณ์โอเคครับ
แล้วก็ใจดีดูแล้วเป็นผู้ชายใจดี
ใช่เลยพี่เนี่ยใครๆเขาเรียกพี่บุญทุ่ม ผ่านอีกแล้ว
ผ่านอีกแล้วจริงๆ
ใจดี
ใจดีแล้วก็ ดูแล้วอบอุ่นนะคะอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นคุ้มครองเราได้ปกป้องเราได้
ของพี่อุณหภูมิ 37.8 องศาตลอดเวลาอบอุ่นนะจ๊ะ
เนี่ยค่ะก็แค่นี้เอง
โอ้แค่นี้เองเหรอ
ค่ะ
หล่อเลอเท่อะไรไม่มีเลยเหรอ
ก็คือถ้าหล่อแล้วเข้าสเปคหมดทุกอย่าง
ก็ถือว่าเป็นผลพลอยเป็น
ก็เป็นผลใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะอันแรกเราคือตอนแรกคืออะไรนะสนุกเป็นความอารมณ์ดีนะ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีใจดีแล้วก็อีกอันนึงอะไรนะ
อบอุ่นดูแล้วแบบ
ส่วนที่เหลือนี่คือเป็น plus นะ
ไม่ใช่ว่าทุกอย่างแบบดูดีหมดแต่ว่าพอเวลาพาเราไปเที่ยวเวลามีเรื่องทีวิ่งก่อนเราอีก
อันนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ต้องอยู่คุ้มครองเราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมองนิยามความรักยังไงคะ ถ้าอย่างนี้ถ้าสมมติจะเป็นความรักเนี่ย
สารให้สั้นๆเลยคือความอบอุ่น พออบอุ่นแล้วเนี่ยความสุขทุกอย่างที่อยู่ตรงนั้นมันก็คือเข้ามาหาเราอยู่แล้ว ถ้าคือรักไปแล้วมีความทุกข์มันก็ไม่น่าจะรักอะ
จริง
แล้วก็ไม่น่าจะมี
จริงจริง
ในเมื่อคิดจะมีรักแล้วก็ควรที่จะให้ตรงนั้นรู้สึกอบอุ่นแล้วก็มีความสุขที่สุด
น้องสาโทษนะฮะที่เบรกคิดไปไกลถึงขนาดคือที่น้องสาพูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความต้องการทางใจ
ค่ะ
นะฮะแต่นี่ความต้องการทางกายเนี่ยพี่ไม่แน่ใจว่าสาวในวัย 20 ต้นๆอย่างน้องสาจะคิดถึงหรือเปล่าเช่นการสร้างรากฐานให้กับชีวิตการมีบ้านการมีรถ การมีหลักฐานทางการเงินคือในวัย 20 ต้นๆนี่อาจจะไม่คิดนะแต่ต่อไปพี่ว่า
คิดค่ะ
อ๋อคิดเหมือนกันนะ
คิดค่ะคิดตั้งแต่10ต้น10 ปลายๆ
อย่างนั้นเลยฉะนั้นผู้ชายคนนี้ต้องทำมาหากินเก่งหรือเปล่าต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นคนที่ขยันทำงาน
ก็ควรจะ
รู้จักอดออมลงทุน
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นค่ะเพราะว่าในเมื่อว่าเราได้สเปคอย่างนี้แล้วแต่ว่าเขาไม่มีความรับผิดชอบมันก็ไม่ได้
ถูกต้อง
เขาต้องมีความรับผิดชอบแล้วก็เวลาที่สมมุติว่า เราให้เขารับผิดชอบเราทางชีวิตแล้วเนี่ย คือเขาก็ต้องรับผิดชอบให้ได้
อืม
แล้วก็ต้องรู้จักวางแผนทุก
อืม
ค่ะ
อย่างเพื่อไม่ให้ลำบากในตอนปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
สำหรับผู้หญิงเองเหรอคะเพราะว่าหลายๆคนจะเวลาอาจจะมองประสบการณ์เรื่องการเข้ากันไม่ได้แล้วต้องเหมือนกับเลิกหรือล้างลากันเป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวดหรือเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดี
ครับ
ค่ะ
หลายๆคนบางทีก็ติดอยู่กับความรู้สึกบางอย่างที่เกิดขึ้นจากการที่ต้องเลิกจากกันผู้หญิงน่าจะคิดหรือทำยังไงคะถ้าไปอย่างที่น้องสาวว่าขึ้นต้นมันอาจดูคล้ายใช่พอไปกลางๆชักเริ่มไม่ค่อยใช่แล้วสุดท้ายรู้จริงๆเลยว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เนี่ยเราสองคนไม่ใช่คนที่น่าจะไปด้วยกันได้ดีเรา
ใช่ ค่ะ
อืม
ต้องเลิกกันเนี่ยผู้หญิงน่าจะมองหรือมีความคิดยังไงกับตัวเองคะ
สายคิดว่า ไม่เฟกดีกว่า
อืม
คือแบบว่าไม่ต้องทำอะไรที่เกินมากเกินไปในตอนแรกก็คือทำให้เหมือนตัวเรามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
อืม
คือเราเป็นยังไงก็คือเป็นอย่างนั้นเพื่อให้เขาเห็น
อืม
ว่าเนี่ยคือตัวเรา
อืม
อือฮึ
พอไปกลางๆก็ไม่ต้องปรับอะไรแล้วหรือ
อื
ค่ะ
ว่าตอนจบก็ไม่ต้องมานั่งบอกว่าอุ้ยก็เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้เมื่อก่อนอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ม เอ อ เข้าใจแล้วคือแบบตดให้เขาฟังตั้งแต่แรกเลยปูดอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นเลยหรือเปล่าจะ
ก็ทำอะไรก็แต่จะไม่น่าเกลียด
เข้าใจแล้ว ไม่ผมสังเกตสมัยที่เป็นแฟนกันเราก็แหมรักษาฟอร์มแต่พอมันไปสักนานๆนี่คราวนี้จะแคะขี้มูกแคะขี้ฟันตดเติดอะไรนี่โอ้โห
ก็ทำอะไร นะคะ แล้วเขาจะรับไม่ได้อะค่ะ
อือฮะ
คือถ้ารับได้ก็ไปกันยืดแต่ถ้ารับไม่ได้เอ๊ะแต่ก่อนคุณเท่จังเลยทำไมตอนนี้อย่างนี้แล้วจ๊ะ
แต่แบบค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ตัวพี่ก็เป็นอย่างนี้แล้วจ้ะน้องแล้วก็แยกกันไปนี่ก็เป็นแต่จริงนี่น้องสาให้ข้อคิดเห็นน่าสนใจนะ
ใช่
ค่ะ
คือเป็นตัวของตัวเราตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่ต้น
แล้วจะไม่ลำบากใจในภายหลังนี่จริง
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็เป็นตัวเราอย่างนี้แต่ว่าคุณรับไม่ได้เอง
อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณมาคุยกับฉันตอนแรกทำไมล่ะอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าหวังอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะ โอ้หวัง
ใช่ไหมคะ
มันไม่
หวัง
หลายคนจะบอกมันเสียความรู้สึกคล้ายๆว่าเอ๊ะคุณเคยสนใจแล้วอยู่ก็เลิกสนใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีบางคนอาจจะไปมีข่าวคราวกับผู้หญิงคนอื่นด้วยหมายถึงพอเลิกจากเราแล้วไปมีคนอื่นคือหลายคนบอกสำหรับผู้หญิงคือหลายคนคือรับไม่ได้แล้วก็อาจจะ
ค่ะ
อืม
กลับมามองตัวเองในทางที่ไม่มีความสุขว่าเอ๊ะทำไมเขา
ค่ะ
คือเขาไม่ชอบเราอะแล้วเขาไปชอบคนอื่นอย่างนี้สาคิดยังไงคะ
อืม
โอ้โหอันน
ถ้ามุมมองความรักตรงนี้
hurt ไหมี
้คือแบบว่า ไม่อยู่ในหัวสาเลย
อืม
เออ
ก็คือในเมื่อเขาไปมีคนอื่น เราก็ ไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องอะไรอันนี้สาขอบอกกับผู้หญิงทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาไปมีคนอื่นไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องอะไรเลยเราทำตัวเราให้ดูเฟรชขึ้นมา
อืม
เออ
แล้วทำให้เขาเสียดายค่ะ
นี่
ทำให้เขาเสียดาย
ยอด โอ้โหอืม
ก็คือแบบเราไม่ต้องคือถ้าเกิดว่าเรา จะรู้สึกแย่ จงรู้สึกแย่กับตัวเอง
อืม
คนเดียวไม่ต้องให้ใครเห็น
อืม อ่
อืม
ในตอนที่เราแย่
า ครับ
ค่ะก็คืออยู่กับความรู้สึกอยู่แค่วันสองวันก็พอแล้ว
อืม
แล้วก็กลับออกมาเพื่อเป็นคนใหม่
อืม
อืม
รับในสิ่งใหม่ๆทำในสิ่งใหม่ๆแล้วเราก็จะได้อะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นกลับ
อืม ครับ อื
อืม
ม
ค่ะ
ยอดยอดยอด
ยังมีประเด็นฝากถามอีกเรื่องหนึ่งอันนี้หลายๆท่านอาจจะสนใจคือชีวิตรักของวัยหนุ่มสาวนะคะหลายคนก็อาจจะมองชีวิตรักของวัยหนุ่มสาว
ครับ อืม
<coughs> ในรุ่นใหม่ๆไม่ทราบคุณสาเองในฐานะเป็นอาจจะต้องเรียกว่าเป็นคนรุ่นใหม่
ค่ะ
มองเรื่องชีวิตรักความรักกับเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่องเซ็กส์เนี่ยมองยังไงคะ
โอ้ รักกับเซ็กส์
สำหรับ ชีวิต วัยในวัยที่ยังเป็นหนุ่มสาวอยู่เนี่ยค่ะ
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องนี้เข้ามานะคะ
อืม
สาคิดว่า บางครั้งอ่ะคู่รักหรือว่าเป็นแฟนกันเนี่ยมันก็ต้องมีภาษากายบ้างอะไรเงี้ย
อ่
อืม
แต่ก็ไม่ได้ว่า
า
อืม
เกินขอบเขตอะไรขนาด
จ้ะ
อืม
นั้นเพราะว่าบางครั้งคุยกันก็ไม่รู้เรื่อง ภาษาใจ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีการจับมือมีการสัมผัสกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
อืม
ค่ะแต่ว่า ก็ไม่ได้เสมอไปที่ว่าพอเป็นแฟนกันแล้วก็จะต้องมีความสัมพันธ์กันตรงนี้ตลอดเวลาหรือว่ากับทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คืออยากจะให้มีขอบเขตนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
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 ก็อยู่ที่
พูดดี
ใช้คำเพราะนะใช้คำว่าภาษากาย
พูดดี ภาษากาย
อ่าฟังแล้วเข้าใจเลย
อันนี้จริงเพื่อความชุ่มชื่นแต่ขอบเขตนี้ต้องให้ดูพอเหมาะพอควร
ใช่ค่ะ
ต่อวัยแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็
สถานการณ์สภาพที่
สถานการณ์ใน
สถานการณ์คุณ
มันเกิด
สังคม
พ่อคุณแม่
ขึ้น
ถูกต้อง
ครอบครัวด้วย
อืม ค่ะ
ถูกต้องนะฮะถนอมน้ำใจของคนที่รักเราและที่คนที่เรารักนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณน้องสาเป็นอย่างสูงครับวันนี้แหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
นะฮะ
ค่ะ